สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน ทั่วประเทศและทั่วโลก นี่คือรายการ กล้องวงจรเปิด เปิดกันให้เห็นชัดๆ ทางช่องชูคุณนำ บุญรักประธรรม คนตื่นธรรมทอทหารสละอำ คนตื่นธรรม ตื่นขึ้นมาก็ทำ ต้องทำ ทำในทางที่ดีๆ มีประโยชน์ต่อสังคมและตัวเอง นี่คืออะไร ดูสิ ดูให้ชัดๆ ดูจริงๆจังๆเลย เห็นไหม ผักกาดขาวต้ม ไม่ใช่ผักกาดเขียว เขียวจริงด้วย แต่ไม่ใช่ เป็นผักกาดขาวต้ม นี่คืออาหารชั้นเลิศสำหรับ พวกเรา พวกเขา ระดับไหนก็กินได้ เพื่อสุขภาพ เป็นผักกาดขาว อร่อย ไม่เชื่ออีก ลองไปทำกินดู ไปซื้อมาเลยไม่แพง นะผักกาดหัวใหญ่ๆแน่ผักกาดเรียกหัวนะ ไม่เรียกกอ ไม่เรียกฟ่อน ไม่เรียกมัด เรียกหัว ผักกาดไม่ใช่ผักกาดหัวนะผักกาดขาว ซื้อมากิโลละ เท่าไหร่ล่ะ ซื้อมา28 บาท ไม่ถึงกิโล นี่ไม่ใช่สิ ไม่ใช่28 บาท ซื้อมา50 กว่าบาท ซื้อมา3 หัว หัวหนึ่งก็เกือบกิโลแล้ว หรือว่าตกกิโลกว่า ถ้าหากว่าหัวใหญ่ๆนะผักกาดขาว หัวเล็กก็ไม่ถึง จริงๆ อร่อยนะทำอาหารได้หลายอย่าง ต้มก็ได้ ผัดก็ได้ แกงก็ได้ แกงส้มนะ โอ้โห อร่อยนะ อร่อยอย่าบอกใครเลย คนชอบนี่นะ เห็นพ่อทำแม่ทำแม่เสียเรือนทำนี่นั่งรอเลย กลัวเสียโอกาส กลิ่นนี่หอมชุยมาเฉียดจมูกไปเฉียดจมูกมา อร่อยจริงๆนะแกงส้มเนี่ยเนี่ยจะพูดผิดจะพูดผิดจะรีบไปไหน แกงส้มใส่ปลาเข้าไปนะใส่หมูไม่ได้นะแกงส้มใส่หมูไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์อย่างอื่นไม่ได้นอกจากปลา ผมใส่ปลากระป๋องถ้าผมทำนะ ง่ายดี หาซื้อก็ง่าย ราคาก็ถูก กินจนติดใจแหละ ขนาดพูดถึงนี่นะ น้ำลายไหลออกมา ใช่ไหม แสดงว่าอร่อยมากๆผักกาดขาว ทำอาหารได้หลายอย่าง ต้มยำก็ได้ นะไปนึกดูไปนึกดู อร่อยอร่อย มา กินกับ น้ำสุกี้ โอ้โหนี่แกงจืดก็ได้นะ ผักกาดขาวเนี่ยทำอาหารได้หลายอย่าง ทานแล้วสุขภาพดีกินแล้วดีต่อสุขภาพ จริง กินง่าย ระบายท้อง โอเค ขอให้ FC ทุกท่านทั่วประเทศและทั่วโลกจงมีความสุขกายสุขใจ กับอาหาร การกินการทาน ผักกาดขาว อร่อยอร่อย บางท่านเอาไปดองนะ ก็ได้ รสชาติดีอีกแบบหนึ่ง ถูกใจถูกใจผักกาดขาว ต้ม ดีท็อกล้างสารพิษในร่างกาย ทำให้ สุขภาพดีอายุยืน ขอให้ทุกท่านอายุยืน 90 กว่าปี กินผักกินผัก